สวัสดีครับพี่เพลินครับ
สวัสดีค่ะคุณอาทิตย์ค่ะเอ่อวันนี้เราเอาหุ้นที่จริงๆเราไม่ได้ cover นะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงระหว่างการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เมื่อวานนี้มี analyst meeting ของ AAI และ Asian นะคะเอ่อขออนุญาตอธิบายคร่าวๆนิดนึง คือ Asian เนี่ยจะคล้ายๆกับไทยยูเนียนแต่มีบางอย่างที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ตัว AAI เนี่ยเป็นบริษัทลูกของ Asian นะคะ ถือหุ้นอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เข้าตลาดเมื่อสักประมาณ สอง ปีที่แล้ว Asian เนี่ยกลับมาเป็นหุ้นที่ดาวเด่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยในในช่วง quarter หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผลประกอบการของ AAI เนี่ยเขาฟื้นตัวนะคะ มากำไรที่ สองร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้น สองร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year และ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q ธุรกิจในเนี้ยของเขาโครงสร้างรายได้เขาเป็น Pet Food แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นทูน่ากระป๋อง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นปลาป่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ภาพรวมของ quarter หนึ่งเนี่ยเป็นประเด็นของ Pet Food นะคะที่มีผลประกอบการที่ rebound ขึ้นมาหลังจากที่ในปี สองสามเนี่ยผลประกอบการของกลุ่ม Pet Food เนี่ยลูกค้ามีสต็อกกันค่อนข้างเยอะก็เลยไม่ค่อยซื้อแต่รอบนี้กลับมาซื้อกันอีกครั้งหนึ่งก็ส่งผลบวกกับเขาประกอบกับต้นทุนของทูน่าเนี่ยนะคะปรับตัวลดลงด้วยก็ส่งผลทำให้ gross margin ของเขาเนี่ยค่อนข้างเด่นในช่วง quarter หนึ่งนะคะทีนี้ quarter สองเป็นยังไงบ้างเท่าที่ฟังดูบริษัทเนี่ยในส่วนของ Pet Food ที่เป็นดาวเด่นเนี่ยก็ยังเป็นดาวเด่นต่อเนื่องในช่วงของ quarter สองตัวที่จะ challenge อยู่บ้างก็คือเรื่องทูน่ากระป๋องนะคะเพราะว่าในส่วนของลูกค้าฝั่ง Middle East แล้วก็ในเรื่องของบริษัทเนี่ยก็มีการลดการผลิตไปหน่อยนึงนะคะสำหรับตัวทูน่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้อาจจะดูเป็นตัวท้าทายอยู่สำหรับตัว AAI นะคะแต่โดยรวมๆแล้วเป้าหมายของปี สองพันยี่สิบสี่ ก็มีการปรับขึ้นในส่วนของ gross margin เนื่องจากว่า quarter หนึ่งเขาทำได้ค่อนข้างดีนะคะแต่ว่ายังคงเป้าของยอดขายอยู่ แล้วก็มีประเด็นอยู่ในเรื่องของการใช้กำลังการผลิตของบรรจุภัณฑ์บางกลุ่มนะคะซึ่งเป็นสินค้าอาจจะเป็นสินค้ายอดฮิตก็เลยทำให้กำลังการผลิตของบรรจุภัณฑ์บางกลุ่มเนี่ยเริ่มเอ่ออาจจะชนแคปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่บริษัทจะต้องมีการบริหารจัดการในเรื่องของการใช้กำลังการผลิตอยู่นะคะสำหรับ AAI เนี่ย ตัวราคาเป้าหมายเนี่ยเราไม่ได้ cover นะคะแต่เราใช้ตัวเลขของ ไอ เอ เอ Consensus เนี่ยอยู่ที่ สี่บาทแปดสิบสี่ ถึง แปด บาทนะคะก็อยู่ตรงกลางราคาหุ้นปัจจุบันก็อยู่ตรงกลางของตัวราคาเป้าหมายนะคะ